สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุกสาวลาวชำเหนือเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ อุ้ยลงขุม <laughs> ตกขุมโซ่เลยทุกคน สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้เฮาสิเดินทางออกไปบ้านหน้าเมืองเด้อทุกคน มันบ้านหน้าเมืองอันวันที่มีน้ำอุ่นตอนนั้นน้องตุกไปอยู่เนาะกับแม่พุดแต่มื้อนี้เฮาพาทั้งหมดเลยครอบครัว ทั้งพ่อไพแม่พุดแล้วก็น้องตุ๊กเนาะไปอันตัดน้ำนาคือช่วงฤดูนี้ก็ข้าวแบบมันออกห่วงเหลืองแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เลยเพิ่นก็เริ่มตัดน้ำนาแล้วเฮาก็สิไปเก็บปลาอยู่กลางทุ่งนาของพ่อเสี่ยวเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสิไปนำกัน เป็นครอบครัวเด้ <laughs> ไปนำกันเป็นครอบครัวเลยเนาะทุกคนพ่อไพก็ขี่รถนำหลังเฮานี่ ข้างหลัง บ่เห็นซ้ำเนาะทุกคน นำหลังขี่รถนำหลังนำ หลังน้องตุ๊กน้องตุ๊กบอกว่าเฮ้ยไปก่อนน้องตุ๊กกับบ่ไปเราทุกคน เออนั่นนี่แหละครอบครัวสุขสันต์ไปเกอไปกระเดอไปนำกัน <laughs> ไปใส่ไปกันนั่นนี่แหละไปใส่ไปกัน บ่มีรถเยอะเด้ค่ะต้องขี่รถจักร เออเฮาเฮาบ่มีรถเยอะคือเขาเฮาก็ขี่รถจักรไปเนาะทุกคนเนาะไม่เป็นไร ขี่รถจักรยิ่งมันค่ะขี้ฝุ่นเยอะ <laughs> ไปเลยทุกคน ค่อยๆขับไปเด้ออีกจักหน่อยก็ฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็ขี่รถมาฮอดบ้านหลัก หลักสิบแล้วบ่แม่ หลักสิบสอง เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดบ้านหลักสิบสองกลายบ้านหลักสิบสองมาแล้วเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวตั้งใจขับรถก่อนเพราะทางมันโค้งแล้วก็เป็นขุมเด้เนาะ สุดของที่สุดเลยทุกคน ขับน้ำหนักหลายๆขนาด ฝากไปให้มันปนครัวก่อนบ่ เขาก็ซื้อน้ำ ก็ละยานปอนนะนี่ ปอนนั้นสูงโพด เนาะแม่เนาะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เขามาหอดบ้านหน้าเมืองและเด้อนี่มาเห็นนั่นจูเอ็มเขาตำฮูกเนาะตำผาเบียงหรือว่าผาสบายนี่เนาะทุกคน นี่ ผู้ใดอยากได้สั่งตุกเด้อเดี๋ยวลุงตุกมาเอาเหอะ มีแต่ลายงามๆเลย เดี๋ยวตอนกลับมาสิพาเบิงอันนี้สีน้ำสีสีนี้เด้อทุกคน สีน้ำตาล
อืมสีน้ำตาล
อืม เสื้อใหม่หมอน เจ๋งนะ กี้อันนึงแต่ตามสองเครือ
ประหยัดเนื้อที่
<laughs> เสื้อพื้นที่เหอเป็นประโยชน์ของแท้อันนี้
แม่ ประหยัดเนื้อที่
คักๆ แม่ก็ยังตาดีเนาะ
อืม
มึงยังเก็บลายเลยแม่ลุงนะสิเซอร์แบนตาโอ้ตามหูกะ
อืม
บ่เห็น เห็นแล้ว
บ่ได้ใส่บ่ทันได้ใส่
อืม
ยังได้อยู่ แต่ก็ บางครั้งก็บ่อยากเห็นปานใดละอืม มันเลื่อม
ตอนค่ำเนาะได้เซอร์เนาะ
อืมอืม
ตอนสายนี่ยังได้อยู่
บ่ตอนค่ำแม่ก็บ่ได้ใส่
ตอนค่ำก็บ่ได้เซอร์อู้ก็ถือว่ายังแข็งแรงนะนี่
อืม บ่ ใส่ ใส่ดอกไฟละตำอยู่ เนาะ มีอีกละอันนั้น ตำเค็งๆอยู่บ่ได้
ตำเค็งๆดีอะเนาะ
อืมตำเค็งแบบ
เขาว่าเกาะดังช็อตๆอยู่ ผู้ใดอยากได้ผ้าสบายงามๆสั่งตุกเด้อยังตุกสิบอกให้แม่เพิ่นพากมาเหอะ สดๆจากกี ไปเดี๋ยวเราลงหน้าเอ็มไป พุ่นสบายดีแม่
สบายด
นี่
ี
เพิ่นเกียมอันนั้นละได้เกียมอุปกรณ์ไอ้ดีพ่อ <laughs> เก็บอุปกรณ์ลงข้างหน้าได้ทุกคน ทุกคนยังจื้อแม่ได้บ่ทุกคน อันนี้สาวกาฬสินธุ์ได้นี่
บ่หาสิจื้อเนาะ
บ่เคยมาเถอะนึงแล้วเด้แม่ ลูกเคยมาเถอะนึงก็เด้มาเฮ็ดคลิปนะ
เอาถ่ายแม่ได้สนะ
ถ่ายโอ ไทยโอ้ในนึงเทสคลิปสัมภาษณ์อีเมก่อน
ไปที่หูเนาะ
คนไทยได้นี่ทุกคน เออ คน คนไทยมาอยู่ลาว มาอยู่ลาวได้กี่ปีแล้วแม่
สามสิบแล้ว
สามสิบปีแล้วได้ทุกคน โอ้โอ้เลี้ยงตะหมูมึงตะหมู ป้าตะหมูตัวเยอะๆใหญ่มากค่ะใหญ่มากค่ะตะหมูตัวเยอะๆขนาด ทุกคนเยอะแปลว่าใหญ่ <laughs> หรือว่าใหญ่นั่นเองนะทุกคน งูสวนผักสวนผักเพิ่น สวนผักเนื้อโฮมเลย โอ้สวยสวยสวย คัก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 เดี๋ยวถือพอพายเฮ็ดแบบนี้ก่อน คือพอพายเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าเสื้อหนังดำนี่มันจะบ่เห็นแสงแดดอะเนาะทุกคน ผักมันจะมัก อัน มีแสงหลายๆนะ ไปลงไปเลย นี่ ทุกคนวิว ขาวเหลืองเหลือง คักๆเด้อวิวคักๆเด้อ พวกเขากันหน่อยเลยนี่ทุกคน น้ำท่วมไหม บดได้ท่วม น้องนี่คือว่าน้ำหน่อย
มาเลยมีน้ำ
เออ พ่ออีแม่หัวมื้อนี้สบสบายเลยวันนั่งเทียงหน้าค่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเฮอเบิ้งห่วงเขาเลยห่วงเขาแกหน่อย เขาเหลืองท่อห่วงมาแล้ว กะเกิดสิเป็นเกลียวแล้วข้างหน้าออกแล้วก็เกลียวเลยทุกคน อืม
มันเข้าอันนั้น
เม็ดประมาณนี้เลย เม็ดจะเป็นตุยๆปอมๆ
นี่เหรอ
มีก็ดำอ้อมเชื่อเนี่ยก็ดำอ้อมก็ได้เข้าเองหรอกปลาหน้าเอาแล้วนี่
โอ้ยจะได้กินแน่
ว่าจะได้กิน
ปลากินไม่ออก
กินยากกินเม็ดบ่เท่าโอ้ย ไอ้แล้วก็ท่านอันนั้นสู้ ท่านตะนางนักสู้
ทุกคนทุกๆปีเพิ่นอันเขาเหลืองประมาณนี้แล้วเพิ่นก็จะค้างน้ำออกแล้วก็เอาปลาเลยทุกคน นี่แหละเป็นต้นกำเนิดของ ปลาแดกที่ไปเฮ็ดแจ่วปลาบั่ม
เจอตัวมัวนะ
แม่อันนี้แน่อันเด้อบ่านี่
แม่อันเด้อล่ะเขาเอามาแต่เวียงคุณน่ะลูก
ป่านึงบ่นั่นอุ่นเด้อ
ว่าเอเออะแพ้ใบไวอะ
เอาดิ แหเฮงเนาะ
พอจะเอาไปให้เด้อ
ไปปลูก
ไอ้ไปเกลือตัวสัตว์บ่น่ะลูกเอ้ย
ตัวหมูตัวน้ำมันนั่น ตัวหมูตัวเป็ดตัวไก่ตัวเรือตัวกินน่ะ
อ๋อ
ตัวหมูเอ็มยังกิน
อ๋อ
ดิบป่ะ
แล้วก็จะเอาผักกันจองได้เอาผักเนียงได้เอาแน่ได้
อุ้ย
นี่พัก
พอให้ได้จะเอาหลายอย่างกันละ
พักวิเยียนได้
ผักวิเยียนจะเอา
<laughs>
เทียบมัน มีเหรอ นี่เนาะ
ปะวีเยียนมันมาเอามันด่าเราจะเอาเป็นสุอย่าง
เอาผักกันจอง
แม่เฮาก็ต้องซ้ำนี่จัง อันจุ่มเฮา
หน่อย
น่ะแอดนึง ครึ่งนึงทัด
ฮ่าเอ้ย ครึ่งนึงนี่
เออ
ไม่กินเด้อคน
เอาเขาได้มาเนี่ยผมว่า
ไอ้ บัวบ่น่ะเอาเฮ้อนั่นน่ะ
เอาเยี่ยมมา
นี่ทุกคนพักกันจอง อีพอลงเก็บผลเรียบร้อย พอเอาเบอร์อันวันมานี่ค่ะค่ะ อันนี้นะ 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 นี่
งามงาม
ดอกมันคักมันเด้อ อุ้ยพอหักเอาเท่านั้นทัด
อืม จะเอากุกมันห้า
เก็บเอาบ่น่ะเก็บไปเพื่อนแน่ฉันละบ่น่ะ
เออ
แต่อีพอเอาแต่เท่านั้นก็หักคักเจ้าละดึงเอาสิว มันก็มันก็เป็นยอดข้างนะมันก็บอก อันนี้แก่ละบ่เอา เอาหวานดอก ฮึบ ยมอันเหยียบอันเหยียบอยู่
เด็กงามงามเนาะ
ดินเขางามเนาะบ่คือ บ่คือน้องเฮาเนาะ <laughs> ทำไมแตกต่างจากน้องเฮาเหลือเกิน เขาไปขายแล้วเขาเอาเบอร์วานมานิดนึงพอ เออเบอร์วานมันได้ขายดีก่อน ลุยเก็บลุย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 เบิ่งอีพอได้อุ้มหนึงพ่อนี่มาเบิ่ง
นี่นะทางนั้น
มันบ่ลงได้ มันลงบ่ได้ มันลงบ่ได้
เก็บที่
นี่พออยากได้แนวมันไป ไปปลูกเอานี่
ช่วยนี่เห็นเห็นแล้วก็เสื้อเขาว่ะ เออหน่อยอยากอยากอะเนาะ
เฮ้ยลม เยอะเลย ทุกคนบรรยากาศดีแฮงบ้านสวนหรือว่าเฮืออ่านหน้าของพ่อเซียว มีห้วยน้ำอยู่นี่เด้ ห้วยน้ำอยู่นี่เด้ เมียเพิ่นเป็นคนไทยเด้อทุกคนเป็นคนกาฬสินธุ์ โอ้ไกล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  ไกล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 
โอ้ยเฮาจะซื้ออัน กระน้ำเราเหือจำหักดอก
แม่เบิ่งนี่อันนี้ของลูกเก็บ อันนั้นของพ่อเก็บ พอเลยเอ็ด
เอาเอาแต่เรา
ดอกมัน อันนี้
เออเอาอันนั้น
อันนี้เสียบอ่ะ
อันนั้นเอาเสื้อถุงยางมือปีนกินอย่างอื่น นึงไปเก็บมือ
ไปเก็บมือเลย
นึงจะไปเก็บมือ ถูกหินหมดละ วันนั้น วางเขียงอ่ะ
แท้ปานกองหา
แต่ว่าสิเจ้หวนให้เด็ก
<laughs> เมื่อกี้หนาวกันเลย
อืม
อืม
<laughs> แลจูสกุไพ
กีนาว
ดังไฟใส่หรือว่า
อือ
เออ
อู้
มันมันกระไม้เอง
เผาดอกอันนี้
โอ้ย
กินดิบก็ได้เลย
กินนิดก็ได้สละเนาะ ในทานอยู่พีได้ทางนี้นี่ สุรบขี้ไปแล้วบ่
เสียบบ่เนาะ พอปิ้งเขากินมัน
เออเจ้าก็กินแล้ว
กินบัตรเขาเนาะ
บ่บ่แซ่บก็ต้องได้ย่องอะนะ <laughs> บ่แซ่บก็ต้องได้ย่องอะได้
ไปพอเนาะ
อืม
โอ้ยบ่มีเงินเฮ็ดอันนี้นี่
ทุกคนบ้านสวนเพิ่นคักขนาดเนาะทุกคนเนาะมีฮอดไฟฟ้า แล้วก็มีฮอด น้ำก๊อก
พึ่งพุ่นฟาน
โอ้โห
อืมของโลกเล็ก
มันพอพอจิลงเหรอ
โอ้
กินข้าว
ถ้า ลูกกินข้าวกันเลยกินข้าวแล้ว เอาลงที่เราออกถึงได้
โอ้ปะ ปานในเม็ดโบนี่นะ
ขึ้นมาเบิ่งพอ
มาเพียกเลย ไอ้เฮ็ดบ่ฮึดยังหยาปานนี้วะ
เด้อ
เฮ็ดฮึดยังหยา
ไอ้หิวขึ้นนั่นเหรอเออ
มาเพียอีอี
เอาไปไปไป
เออ
คุณเอาสึกกระสังอันนั้น
เสื้อกระซังไว้ พอเฮ็ดโจมกลมันขึ้นมาเฮ็ดโจมกลมันขึ้น
เออ เอา
เออดีอู
ได้หลายๆเด้อ
้ ตะวันคัก คนปลาหลายขนาด อืม มันมาน้ำหนามแด้แล้วก็ห้าป้อยได้เนาะทุกคนเนาะ ทุกๆปีถ้าดำนาแล้วเราเพิ่นก็จะปล่อยปลาลงนาแล้วก็ฮอดยามเนี้ยฮอดยามนี้มา ฮอดยามที่แบบว่าข้าวออกฮวงแบบนี้แล้วก็เพิ่นก็จะ ข้างหน้าตัดน้ำหน้าให้กกกะกกข้าวนี่มันแข็งแล้วเราจึงอั่น เกี่ยวเนาะทุกคนเนาะทุกปีเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ทุกปีเป็นประเพณีทางบ้านของตุกเด้อทุกคน อืม อู้ทุกคนเป็นละหอมๆอ่ะ แม่เอื้อบเสด็จปลาแดก
แจ่วปลาแดก
ก็หาหน่วยนี่แหละ
เจียวปลาแดกอืม
เอือบแจ่วปลาแดก
ที่มาก็มาเอาสัก
หอมเป็นหอม
ลูกช่วงมือดิ
เด้อ
ก็น่อยนี่ โอ้ยอันนี้ไม้อันนี้
ปลาในธรรมชาติ
หรือโต๊ะ
นี่แม่ มึง
ตอกเอ๊ะ
จะแซ่บ
ทุก
ที่เลย
ขนาด
โลก
นะคุณแม่ อ่ะ
พ่อ
มา
สุกโลกเฮ้
โอ้ยเป็นและนะ อันนั้นตอกเจ้าสมัครปันเด้อว่ะ
เฮ้ย ตกมือทิศ
เป็นละว่ามัด ไปมัดมาโดนนะ
เรียกว่าอันนั้น
ปิ้งห้วยเอาแม่
โทษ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 
ปิ้งปลาเถอะแม่
ว่าไม่เสียปิ้งปลาเนี่ยบัดนี้ โอ้เท่านั้นได้เลยปิ้งอ่ะ
เอาเกลือมาสู้
ปิ้งเลยปิ้งเลยเอื้อบละ
นี่น่ะ
ก็เสียดายอันนี้สุกใช่
โอ้ยหมอไว้นั่นแหละนี่ปลาเนี่ย
อู้
อิสระให้เราเลยหลานนี่โอ้
โต๊ะที่นี้หมดคือ เนี่ย
เออ
อ้ายหอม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 
ลูกสาวเองหอมหอมแม่ ลูกสาวซิมก็ลื่นเลยนั่น
เสียบโอ้
ได้ป่ะ
จังกัว แซ่บแล้วจะเจอเอ๋แล้ว <laughs> ดีเกม
เดี๋ยวเอละเข้ม จางเกลือจับ
อุ้ย
อืม จะบอก
เสียบ
มันกินแม่น้ำ
หย่อนเสียง
ชอบ
นี่เหรอ หลามคามนี่ก่อน เลือดแห้งกาย ลูกเอากระไรโบเนาะ
น้ำซื้อ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยเอ็ม
มีเส้น เรา ยอมแพ้เลยว่ะ
ขมขมมันหวานอืมอร่อย เอาสู้ๆเด้อค่ะจะเป็นกำลังเจอ
โอ้พัดไปสายนั้นด้วยไง
โอ้จะปอแฝดกายว่าได้แท้เท่าปะในแด่
อ้าว
มักละลาย
คนไทยปลอมตัวนี่
แต่
เมื่อกี้คือมาพูดไทยอยู่ดีๆเอา ออกไทยสำเหนือแล้ว
เอามาอยู่ซ้ำเหนือโดนแล้วเนาะ
อ่าอยู่สำเหนือโดนละเด้อทุกคน
อยู่สามสิบปีแล้วเด้อ
อันคนนั้นนั่นคนไทยปลอมส่วนคนนี้อ่ะคนไทยจริงเด้อ ทุกคนพากันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พากันลงจับปลาเนาะทุกคนเนาะแต่น้องตุ๊กยังบ่ได้เปลี่ยนชุดลงจับปลานี่แต่ว่าเบิ่งพ่อกับแม่จับก่อนเอาเดี๋ยวเอาบิงดูนี่ทางนี้ก็ลง ลงคักปลาหลายคักขนาดทุกคนมันหักเถิงเป็นดอกมันเนาะ
มันเขาแนวเฮิงเป็นเนาะ <laughs> ดินเศร้าแนวนึงดินโตแนวนึงเนาะ
ปลานิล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 
อืม มา
ปิ้งปลาเด้อกินปลาดอกขาวนี่แซ่บเด้อมันมันคักๆเด้อปลาได้เอแท้
เอาไปปล่อยแม่มันจะตายเลยนี่นะ
ดึงมาดึงมา
เอาตุกเอาไปปล่อยนี่นะ
ดึงมา
เอ๊ะ
เจออีพอ
เฮ้ยพ่อเอาไป
ใช่
อีเมลอะตากล่องอยู่ละ
ไม่เอาฟังเลยจ้ะ
เอ้า เอามาเท้าซะนี่เนี่ยวันนี้เนาะเท้าสามเอาสามลงเนี่ย
หามีตัวเยอะดอกเด้อแม่มันเอาออกแล้ว
โตเติบ
ตัวแม่
โตเติบเติบ
ตัวแม่มันเอาออกแล้ว ปะเหนียวปะเหนียวตายแล้ว
ไปแล้วเอา
เอา
เอ้ยมาไปเลยจะเท่านี้ดิมันกูจะแม่น้ำ
เออ
เอ้ยเอ้ย
เอาพอไฟแซงข้าวสู้เขาได้ <laughs> เป็นบุคคลนะสู้เขาได้ นี่นะทุกคนวิถีชีวิตของคนซำเหนือ หอยามข้าวออกฮวงข้าวเหลืองข้างน้ำนา ตัดน้ำนาเอาปลาไปกินเฮ็ดปลาแดกเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กก็มาเอาปลาไปเฮ็ดปลาแดกแต่บ่ฮู้ได้บ่ได้บ่ แต่เบิ่งตามตัวจริงเด้อทุกคนเด้อ ได้กินอิ่มก็ดีเจอแล้วเนาะได้มาก็ดีเฮงละ มันเฮิงเฮาจึงได้มาเฮามาตั้งแต่อัน ตั้งแต่เดี๋ยวว่าแม่ตั้งแต่ยามหนาวปีกายปีก่อนนี่เนาะ
มาน้ำอุ่นแต่เส้นยามหนาว
ตั้งแต่อีแม่เจ็บอันขาแล้วมามาแซ่น้ำอุ่น <laughs> บ้านนี่มีแหล่งท่องเที่ยวเลยทุกคนมีบ่อน้ำอุ่นบ่อน้ำอุ่นน้ำร้อน ต้มไข่สุกบ่แม่วะ
สุก
บ่สุก
มันหวนอันนี้ก็
ลวงเนาะไข่ลวกเนาะ ไข่ลวก
ทุกคนน้องตุ๊กก็ได้มาฮอดอันบ้านเมืองฮามแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็กำลังลงเอาปลาข้าวสุกเหลืองเลยนี่นะทุ่งนานี่นะ เดี๋ยวอ่า ฝากทุกคนไปติดตามคลิปต่อไปเด้อว่าน้องตุ๊กเอาปลา จะได้หลายบ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ คือเฮาหากลับมาฮอดเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวกินน้ำมันเด้อหรือเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเดี๋ยวเฮามาลง อันเก็บปลาใส่เพิ่นเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ
ข้าวนี่งามเหลืองห่วงเหลืองห่วงเยอะดีแต่เม็ดมันปอมๆตุยๆน้อยๆ ข้าวไก่มันแน่งพอ
เข้าใจมันนะ
<laughs> ข้าวไก่มันแน่ง <laughs> เอ้าเขาว่าเขามักว่าเฮอเด็กหน่อยเด้ไก่มันแน่งอ่อนเนาะ <laughs> พวกมันแน่งอ่อน <laughs> อันนี้ก็ข้าวไก่มันแน่งไอ้ข้าวไก่หน่อยเนาะ